กุกุนะแม่ กุกุ กุกุหนึ่ง สวัสดีครับ บัดนี้ ค่ะ มื้อนี้หันมาแสดงศิลปะวัฒนธรรมอยู่สวนสาธารณะหนองหานท่าแร่ค่ะ จังหวัดสกลนครค่ะ กลุ่มเผ่าโซ่ค่ะ หมอเหยา ผีฟ้าผีมูลค่ะ อันนี้มาบ่ครบคณะปานใดค่ะ อันนี้มาย่อยๆ ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวก็ขึ้นเวทีแสดงให้พ่อแม่พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะค่ะ ประเพณีวัฒนธรรมเผ่าไทโส้ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ทุกๆ ท่านค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะเด้อ ระออ นิคุณะคุไดเด้อค่ะ อันนี้เป็นเผ่าไทโส้กุสุมาลย์ค่ะ ระออค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ระออ นิคุณะคุไดเด้อค่ะ สำเอยสำอายให้